โอเคครับ ไม่รู้ว่าเมียเราเนี่ยจะใจอ่อนลงบ้างหรือเปล่านะครับ อืม จริงๆแล้วพี่อ่ะ อยากได้มากนะเครื่องตัวเนี้ย เฮ้ยแต่เราก็พยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราไม่อยากจะไปขัดใจเขาโดยที่เราซื้อมาเลยอย่างเงี้ยโอเคไปครับเดี๋ยวไม่ต้องขออีกทีนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเมียบอกว่าโอเคฟันธงได้เดี๋ยวพี่ไปหาซื้อเครื่องเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ขอเมียซื้อ เครื่องยนต์ ทุกคนได้ดูคลิปไหม คลิปล่าสุดเลย ที่ไปเขากระโจมมานะครับ ทีเนี้ยปัญหามันคือไป แล้วมันขึ้นเขาไม่ได้ โดนทมถุยหนักมากทนไม่ไหวเลยเออเลยต้องออกมาทำอะไรสักอย่างแล้วก่อนที่จะทำอะไรลงไปมันต้องขอเมียก่อน
เมียจ๋าหันหลังฟังผัวสักนิด
ไม่รู้ว่าเมียจะให้หรือเปล่านะแต่วันนั้นเมียไม่พอใจอย่างแรงเมียบอกขึ้นไม่ได้ซื้อรถซื้อมาเป็นแสนนะมันขึ้นไม่ได้ไม่ชอบเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะ ตื้อทั้งวันเลย ให้ผมทำอะไรผมไม่ยอมนะแต่ไม่รู้ว่าเมียจะให้หรือเปล่านะไปเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเมียผมจะใจดีขนาดไหนจะยอมไหม ไปดูกันเลยครับเริ่มเลยเราต้องสู้ <laughs> โอเคครับพอโดนยิ้มมันถมถุยน้องยิ้มนี่มันโอ้โหน้องยิ้มมันถมถุยหนักมากมันให้ผมขายทิ้ง โอเคไป ที่รักจ้าตื่นที่
อืม
ไปเที่ยวเขากระโจมกันไหม
โอ้ยโอ้ย ไอ้สัส ไปอีกละ
<laughs> ไปที่
ก็พร้อมยังไป
ยังไม่พร้อมขอตังค์หน่อย
ไม่หายไม่หาย
ทำไมอ่ะ
Okay.
เอาไปทำไม
เอาไปซื้อเครื่องเอาไปซื้อเครื่องรถมันจะได้มีแรงขึ้นเขา
ทำอย่างอื่นก็ได้มั้ง
ทำอะไรมันทำไม่ได้แล้วเพราะว่ารถมันไม่มีแรงมันต้องเป็นเครื่องดีเซลแล้ว
ที่ไปที่ไป
มันไม่ใช่จักรยาน
จะเอาของอะไปซักผกซักผ้าก่อนไป ก็บอกว่าอยากได้ก็ไปซักผ้าต้องตามใจก่อนได้ยินยัง
อ่าโอเคครับโอเคครับได้ได้ได้จ้าจ้าจ้าไปพักก่อนนะ
ซักผ้าเรียบร้อยนะ
โอเคครับ
ไม่ต้องออกไปป้านะ
ครับครับครับ
ทำครัวก็กูนี่ล้างจานก็กูนี่ซักผ้าก็กูนี่ที่หลับที่นอนก็กูนี่
จ้าจ้า ทำให้เรียบร้อยเลยจ้าอย่าไปซักผ้าให้เมียก่อนนะอย่าไม่ได้เครื่องแล้วก็น้องๆคนไหนที่ดูอยู่ถ้าอยากได้ก็ต้องทำตามนะพี่ว่ามันน่าจะใจดีนะไปซักผ้าก่อน
แวะซื้ออันนี้หน่อยดิ
Okay. อะไร
สปอนเซอร์อะ
ซื้อไหม
เอาไป โรงงานนี่
ซื้อทำไม
เอานี่อยากได้ไหมข้องอ่ะอ๋อจะไม่ซื้อเลยใช่ไหมเครื่องอ่ะ
ซื้อครับ
เออ
จะซื้อร้านนี้เลยดีกว่า ร้านส่ง
ซื้อมาหมดเลยอ่ะ
ได้เอาอะไรบ้างครับ
เอาสปอนเซอร์โค้กเป๊ปซี่คาราบาวเอ็มหนึ่งร้อย เอาทุกอย่างอ่ะ
<laughs> ขอตังค์ไหมจ๋าไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
โอ้ยคุณอะไรวะ
ขอตังค์ขอตังค์
คุณ
อยากได้อะไรอีกอะ
<laughs> คุณแม่ซื้อกาแฟให้หน่อย
ฮะได้
จ่ายด้วยนะตังค์อ่ะ
ได้ครับ
รู้เรื่องไหม
ครับผม
พูดจาให้มัน น่าฟังนิดนะ
ครับได้ครับรอแป๊บนะขอรับ รอบนรถนะขอรับ
อ้าวแล้วถ้าเกิดทำไมเราเรา
เหม็นควันครับ
อ๋อไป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 เร็วเร็ว เป็นไงได้ยัง
เอาไม่ได้นะครับคุณที่รักจ๋าเอา
เอาทำไมไม่ใช่ทุ่งอ่ะ
เอ้า ใส่ถุงอ่ะ
เออ
ใส่แก้วก็ได้ครับที่รัก
โอ้โห เนี่ยไม่รู้ใจจริงเลย
เอากินได้ไหมครับ
มันก็กินได้แหละแบบทุ่งมันจะแห้งนานว่า
เดี๋ยวที่รักมือเย็นวางวางไว้นี่ก็ได้
น่ะ หิวข้าวอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับเดี๋ยวรอให้ถึงบ้านก่อนนะ
อยากกินขนมด้วย
ได้ครับรอแป๊บนึง
อยากกินของหวานอยากกินเค้ก
โอ้ได้ครับรอแป๊บนะครับ
มึงจะเรื่องมากไปแล้วนะ
อื
อืม
มกินอะไรดีนอกกินอะไรดีนอก
โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวไหมกินข้าวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
เออไปกินข้าวกินข้าวกินข้าว
ครับที่รักครับ
โอเค
ไปครับ
คุณ
ครับ
ลงไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้ต้องเป็นคุณนาย
ต้องอุ้มด้วยเหรอ
ใช่ ลงไม่ได้ลงไม่ได้
โอ้โห
มึงจะเรื่องมากไปแล้วนะ
เชิญครับคุณผู้หญิง้
เอ ยมันต้องอย่างงี้อ่ะกาแฟกาแฟ
เชิญครับ ครับครับเชิญครับ
อ่ะกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าเลย
อุ้ย ได้ครับได้ครับ
เจ๊หวัดดี
อืม
หวัดดีค่ะ คุณครูซื้อข้าวกินหน่อยยิว
ซื้อข้าวเหรอหิวก็ไปกินดิ
จะเอาไหมเครื่องอ่ะ ฮะ
เอาครับ กินข้าวอะไรครับ
ต้องเอา ข้าวผัดภูเขาไฟ
เอาคิดนาน แดกข้าวผัดภูเขาไฟด้วย
เอาปูจ้าไม่พอ
เอางี้ด้วยหรืออ๋อ
อ่าจะตีคำก็จะตีสองคำจะต
ขอโทษครับ ขอโทีษครับ
เดี๋ยวเครื่องต้องอดแล้วเหลือสักให้แค่ฟาทูก็พอ
<laughs> โอ้โห
ไม่ต้องเอาแล้วเครื่องเอาแต่ฟาทูไปพอ
โอเคเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้ครับคุณผู้หญิง
ให้ไวให้ไวให้วอง เข้ามายัง
เอาแล้วครับ
มาแล้วใช่ไหม
กินข้าวแล้วคุณผู้หญิง
เทใส่จานยัง
นี่ไงกำลังเทไหนอยู่
ต้องตามใจผมอยากได้ของ
ฮะ ไปซื้อเครื่องใหม่
ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นคนขี้แพ้
แล้วฉันก็เกิดจะอายคำที่พูดไป
อืมนี่เห็นมือพี่ไหมเอวซักผ้าจนมือเปื่อยแล้วเมื่อเช้าใช้ใช้งูซักผ้าครับ
โอ้ย
ทีเมียชักว่าวให้เมียตรวจ
เฮ้ย หยาบมากเลยอ่ะโอเคครับมาเชิญรับประทานครับคุณผู้หญิง
ป้อนด้วยดิ
โอ้โหเคี้ยวได้ไหมครับ
เกี่ยวเลยแล้วก็ใส่ปลาไปด้วย
มึงจะเรื่องมากไปแล้วนะ
ให้ยัง
ก่อนฮะ
ให้ยัง
ยังยังไม่พอใจ
เดี๋ยวไปขอเมียอีกรอบนึงว่ามันจะให้ไหมนู่นนะมันแอบหนีไปอยู่ท้ายบ่อแล้ว
ทำไมหน้าจ่อยจังวะ
เอออยากได้อ่ะ
มา
เมียจ๋า
ไหม ทำไม
ขอเครื่อง
ก็เครื่องเอาเครื่องมาได้นู่นน่ะเครื่องเยอะแยะ
<laughs> ขอตั้งแต่เช้าเลยเช้าได้ทำหลายอย่างนะซักผ้าที่บ้าน แวะซื้อของซื้อข้าวให้แล้วนะ
โหแค่นิดเดียวเองขี้นึงเองเครื่องเนี่ยซ่อมมันก็ได้แล้วมั้งเดินได้แล้ว
<laughs> ไม่เอาอ่ะอยากได้เครื่องดีเซลเทอร์โบมันจะแรง
โอ้ต้องเป็นเทอร์โบเลยเหรอ
ใช่
เงียนจริง
ซื้อเทอร์โบมาคนไม่แรงมันก็เหมือนเดิมไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้เหมือนเดิม
ได้ มีอะไรให้ทำอีกไหมเนี่ยจะได้ทำจะได้ใจอ่อน
ไปคิดก่อนไปลาดอ่ะซื้อเออไปลาดตั้งกามาทำกับข้าวให้น้องกินกัน
ไปตลาดใช่ไหม ได้ครับโอ้สบายมากเลยแค่นี้
อืม
คุณผู้หญิงไปตลาดก่อนไปเดี๋ยวไปตลาดก่อนนะ
ไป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 ตลาดไป
โอเคครับ หลังจากที่เราพาไปตลาดมาแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าเมียเราเนี่ยจะใจอ่อนลงมั่งหรือเปล่านะครับอืมจริงๆแล้วพี่อ่ะ อยากได้มากนะเครื่องตัวเนี้ย เฮ้ยแต่เราก็พยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราไม่อยากจะไปขัดใจเขาโดยที่เราซื้อมาเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่สมควรใช่ไหมอืมเราก็เลยต้องยอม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 ทุกอย่างดูนี่จะใจอ่อนใจเย็นลงยังไม่ไปครับเดี๋ยวไม่ต้องขออีกทีนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเมียบอกว่าโอเคฟันธงได้พี่ไปหาซื้อเครื่องเลย แม่ พอใจยัง
เรื่องสั้นนะ
อืมอยากได้
อยากได้
อืม
ร้องไห้
ไม่ร้อง
อยากได้ขนาดนั้น
มากมากถึงมากที่สุด
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยว
อยากได้จริงๆนะ
ไม่ต้องหรอก
วันนี้ก็ทำต้องหลายอย่างแล้วนะ ทำไงดีวะหัวยุ่งหมดแล้วเนี่ย สู้ต่อไปวันนี้ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องได้พรุ่งนี้ต้องได้ทั้งวันแหละไม่ยอมหรอก
โบเดี๋ยวใต้พี่ดิ
โอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวไปแลกคุณนางง้อยนางง้อยอยากได้เครื่อง
เป็นไรกันเนี่ย พี่ชาติเขาเป็นไร
ไม่ใจหงอย
เอออยากได้เครื่องอะไรของเขาก็ไม่รู้เครื่องเทอร์โบนะ
อ๋อ ออนเครื่องเพราะว่าขึ้นเขากระโจมไม่ได้
เออชายชายชายขี้เพไง
ขายรถทิ้งง่ายกว่าพี่
เออ ชายชายเนี่ยรอบหน้านี่ขึ้นขึ้นอีกรอบนึงถ้าขึ้นไม่ได้แล้วนี่ค่ายทิ้งเลย
ขายเลยนะ
ค่ายขี้หน้ามากเลยนะเดี๋ยวให้ครั้งนี้จะให้เลยที่นาทองชาตินี่ทั้งวันเดียวเออไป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 
เหรอโอ้โหใจดีอ่ะทำไมพูด
นาทองชาตินะ
ทำไมพูดเสียงแบบอ่อยๆแหบแหบ
เออเสียงแหงเจีย
พี่เหนื่อยวันนี้พี่ทำงานทั้งวันแล้วอะ
ให้ก็ได้ให้ก็ได้ วันนี้ช่วยๆด้วยงามๆเลยงามๆเลย
หวัดดีแนบอกเมียดิ
ขอกราบขอบคุณ
เนี่ยไปซื้อเครื่อง
สองพันเทอร์โบนะ
ช่องพันเดอร์โบ
โอเคครับ พี่เจี๊ยบให้แล้วเห็นไหมพี่เจี๊ยบใจนี้พี่บอกแล้ว
เออใจดีอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้อย่างง้ออยู่เลยนี่แป๊บเดียว
กี่บาทกี่บาท
ฮะ
กี่บาท
เครื่องอย่างเดียวน่าอยู่ประมาณเนี่ย
สามหมื่น
โอ้โห
เครื่องเดียวน่าอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทค่าวางด้วยเมสเสร็จก็น่าจะประมาณสี่ห้าหมื่นบาท
ไม่รวมยก โอ้โหรวยมาจากไหนวะเนี่
ว้า
ไม่รวยเมียใจดี
ย
ว้า
อืม
ทั้งสี่ห้าหมื่นเจ๋นะ
<laughs> เมียใจดี
นี่รอบนี้ถ้าถ้าซื้อเครื่องวางเครื่องไม่เร็วนะ ไม่ต้องมาออนหรอกต้องได้เครื่องก้อนต้องเห็นเครื่องต้องพาไปขึ้นเข้าก่อนพอขึ้นได้ไหมเดี๋ยวก็ไปขี้กับน้องมันไม่แล้ว
ไม่ได้แดกผมหรอก
ดีใจว่ะวันนี้ทำงานคุ้มกับที่เราทำงานมาทั้งวันเหนื่อยไอ้ที่ไม่ได้ถ่ายอีกเยอะนะพี่จะบอกให้ใช้หลังกล้องแบบเยอะมากอ่ะพี่โบดูไว้นะว่าพี่เจี๊ยบใจดียังไงเผื่อเวลายิ้มมันขออะไรก็จะได้ใจดีมั่ง
ไม่อะ ไม่เอาอะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
เออตอนดูไว้เป็นแนวทาง
รถยิ้มมันขึ้นได้พี่
เออจ่าย
มันไม่ต้องเปลี่ยน
รถน้องเงินขึ้นได้สบายสบายตั้งห้าคนแน่
เออ เปลี่ยนทำไมอะ
เออ
คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอ
ตั้งห้าคนยังขึ้นไปได้เลย
โอเคครับวันนี้ก็คงต้องไปก่อนขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่ขอพี่เจี๊ยบได้สำเร็จแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ขับรถคันนี้ต่อไป
โอ้โห
ว่าถ้าไม่งั้นนี่นี่คือหมดแล้วนะรอบนี้หมดแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ